แล้วนี่เจ้าดีโอมันอยู่ไหนเนี่ย พรรคพวกก็หายไปหมด แล้วนี่ข้าจะไปตามหาเจ้าดีโอจากที่ไหนเนี่ย
ใครมาแต่งตัวอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย มาหาใครคะ คนบ้าปะเนี่ย ถามก็ไม่ตอบ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ข้าคือโจโจ้ ข้าไม่ใช่คนบ้า
โจโจ้ คืออะไรอ่ะ ชื่อคุณเหรอ
ใช่ ข้าคือคุโจ โจทาโร่ แต่คนเรียกข้าว่าโจโจ้ แต่ข้าไม่ใช่คนธรรมดาแบบเจ้าหรอกนะ ข้ามีพลังวิเศษด้วย
โห พลังวิเศษเหรอ
ใช่
พลังวิเศษก็บ้าแล้ว ฉันไม่ใช่เด็กๆนะ ไม่ต้องมาหลอกกันเลย
ไม่ใช่ที่ฉันพูดใช่ไหม งั้นก็ได้ The World มาว่าฉันว่าฉันไม่มีพลังวิเศษเหรอ ว่าแต่จะทำอะไรกับคนนี้ดี อุ้ย
ทำอะไรเนี่ย จะขโมยเงินเหรอ เดี๋ยวฉันจะจับส่งตำรวจให้ดู
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไร อย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะ
อืม ก็ได้ ออกจากบ้านฉันไปเลย ไปเลย
เราหยุดเวลาได้นิดเดียวเอง ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ จะได้หยุดเวลาได้นานขึ้น The World ทำอะไรดีเนี่ย
เอ้า ทำไมยังอยู่อีกเนี่ย เอ้า ถามไม่ตอบ แล้วนี่ขำเลยเนี่ย
พึ่งทำอะไรเนี่ย
ก็ใครไม่รู้อะเข้ามาในบ้านเรา
<laughs> หน้าตลกอ่ะพึ่ง
หน้า หน้าเขาเป็นไรอะ โอ๊ย
<laughs> อุ้ย ไปดีกว่า
จะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย แถวนี้มีน้ำเย็นๆให้กินไหมเนี่ย นั่นไง ต้องใช้เหรียญหยอดเหรอ เหรียญไม่มีเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ น้ำอะไรเนี่ย อร่อยจริงๆเลย หืม อันนี้ก็อร่อย
เฮ้ย นี่ขโมยน้ำในตู้เหรอ ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยน้ำในตู้ ช่วยด้วยค่ะ หายไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไวจริงๆเลย ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมย
ใครขโมยกัน แค่ใช้พลังวิเศษในทางที่ผิดเอง
เฮ้ยพี่ครับ ระวังบอล
อ้าวน้อง ไม่เอาบอลแล้วเหรอ
ร้อนว่ะเนาะ กินน้ำไม่ช่วยอะไรเลย
แถวนี้ไม่มีอะไรชื่นใจ
เฮ้ย ดูดิ แต่งตัวอะไรของมันวะ
เขาไม่ร้อนบ้างเหรอ
<laughs> นี่คุณ บ้าหรือเปล่าเนี่ย ร้อนจะตายอยู่แล้ว แต่งตัวอะไรเนี่ย
คิดว่าอยู่ต่างประเทศหรือไงเนี่ย ใส่เสื้อหนังเดินไปเดินมา
เอา พูดด้วยแล้วยังจะมองหน้าอีก นี่พวกผมหวังดีนะครับ
แต่งตัวแบบนี้อากาศแบบนี้คงไม่นานอ่ะ
อีกไม่นานอะไรวะ
อีกไม่นานก็ร้อนตายอ่ะ บ้าหรือเปล่า
นั่นดิ แค่เราใส่เสื้อยืดก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ โกรธใหญ่เลย
น่ากลัวว่ะ
เฮ้ย กาย เอ็งต่อยข้าทำไมเนี่ย
เฮ้ย ฉันยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย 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 ใครต่อยวะ ออกมานะเว้ย โอ้ย โอ้ย ใครวะ
ใครวิ่งต่อยเราวะ
สมน้ำหน้าชอบล้อคนอื่นดีนัก
เฮ้ย ผี
เฮ้ย เฮ้ย